ครับเอาอีกคลิปครับเอาอีกคลิป ครับคลิปที่3ครับ คลิปที่3บ่รู้ว่าคลิปนี้ สิได้จักตัวครับ ครับ
ไปเลยเข้าไปเลย
โอ้ฝุ่น เอา ครับอยู่ครับเอาท้ายย้อนแสงมันคำแล้วครับนี่บ่อมนดก ครับมันคำ เอา อยากย้อนแสงจักหน่อย เพราะเป็นหยังดอก คำแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ เอาสิลากไปลงบ่อเงินแสนครับ ครับมื้ออื่นก็สิ
เขาลากขึ้นโคกเบิดเลยบ่ ลากขึ้นโคกเบิดเลยนะ
มื้ออื่นก็สิแข่งขันบ่อเงินแสนครับ
เล่นน้ำมันดัง
มื้อนี้วันเสาร์
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาขึ้นให้มันไปต้อมก็เป็นทางบุญแล้วเนี่ยแบ่งเครื่องแบ่งเครื่อง
พี่ท้องเจ้าคือหมอบขึ้น
เมืองทาต้องแย่ หมอบปันไปจอบ ตีโอ้ขาดแล้วเนาะดัง ขาดแล้วเนาะ โอ้
มาได้พุ่มอยู่เนี่ยมาตามมาเร็ว
โอ้ วันนี้ก็ติบ่หน่อยครับ ครับเพราะว่าเฮาลง500ตัว จักสิเหลือจักตัวครับ ที่ลูกๆกับมิตรภาพ ครับมิตรภาพฟิชชิ่งเอาไป ตัวนึงแล้วครับถือเบ็ดครับ10 กว่าโล อันนี้มีตั้งแต่บัก15ถึง20โลครับ
เต้มาว่านี้ก็ได้
ครับ
เอาขาวเต้มาว่า
คุณครับ อุ้ยเอา มันดี
แล้ววันนี้ลากเครื่องขึ้นคือบ่ต้องให้มันเรียนดังเลย ขาดกระทางมันโอ้ปีนหัวเลยนะ
คอยดึงคอยดึง คอยดึงกันข่าวขึ้น
ขาวเทิงมานี่
ดึงขึ้นสูง ข่าว ดึงอันนี้ข่าวลุ่มให้มันบิดเด็ก
ดึงขาวลุ่มให้มันบิด
เอา เอาโอ้ โอ้ยกระโหโดดออกแล้ว
โอ้ย
เอา
อย่าเพิ่มเดิน
จับเอาเลย จับเราสิได้ย้อนไหน
เดี๋ยวเอาเกิน
คอยลากคอยลากคอยลาก โอ้ ครับเอา แต่ยักตัวงวดนี่เอา งวดนี่ เห็นแล้ว เอาเห็นแล้วสอง สาม โอ้ยขาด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  เอาลากขึ้นมา
นึงใจข่าวเทิงนึงใจข่าวเทิง
จับไว้จับไว้จับไว้มันปิ้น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  มันปิ้นมันปิ้น
หลายเลย
บาดเบิดมือบาด ขึ้นรถ ขึ้นรถ
เก็บศพ
เก็บศพ โอ้มันดีตกน้ำเลยนี่เอาไปกินก่อนไปกินไป
ไปเอาปลากินขึ้น
เอากระสอบมาใส่ได้ระวังระวังระวัง
ไปอุ้มอุ้ยปลาจีนนี่ตัวนี้
กินไง
คนธรรมดาครับ อ่ะ คุณ
ปานงัวหน่อย
ปานงัวน้อย <laughs>
รอบนี้ได้ไปกิน
นี่ปลาจีน
ปลาออกได้
ปลาบึกโอ้ยฝุ่นตัวฝุ่นกับปลาท่านนี่อันนั้น
หลุด
ครับอ๋อ
ปิ้นดังออกเลย
ตัวหุ่นแล้ว อันนี้
เอา
เอาขึ้นไปเลย
ไปไป
ผมไป จะเล่นมัน
เมื่อเล่นมันก็
ได้เล่นจักเทีย
แห้งแล้ว
สิตาย
เอ้ยเอ้ยลูกเอ้ยมันสิอันนั่นเด้อมันสิเตะเงียงปลาเด้ กระสอบเด้กระสอบบ่เอามาเลยสิ น่ามีกระสอบบ่อยู่ข้างรถ
สามตัว สามตัวบักไงครับเอา ลากขึ้นมา
แรกนั่นน่ะถือหลายรอบแรกเก้าตัว
มันปีนขาวทั้งเนี่ยวะ
เออมันปีนข่าวทั้งเทิงว่าหั่น
มันตัวใหญ่
พี่ท้องอุ้มซอยเขา
เอา
จับชีพ ไปไปไป
ไปห้องออกวัก เอาคนใหญ่บานเอาปลาตัวใหญ่ ห้องออกวักเอาเอาเอา
เก็บปลาตะเพียน
เอา
ไปชุบฝึกวางมันขาดที่แม่
โอ้ย
มาปลาตะเพียนขึ้นมาลูก
อุ้มอุ้ม
รถยังไง ออกออกออกเลยออกเลยเจ้าไป
ไปบ้าน ว้าย
เอา เจ้า
เอาเจ้าหนุ่มปากมันคือเป็นอย่างนั้น
จับดีๆจับดีๆ เป็นเล่นไม่ได้ ไป
เอาท่านี้ก่อนครับช่วงนี้ครับ